เติมที่เขามีต่อคุณตอนนี้เวลานี้นะคะ คนคนนี้เขาบอกคุณว่า เขาอยากอยู่กับคุณ อยากดูแลคุณไปยันแก่เฒ่าเขาเลือกที่จะมานะคะครองรักครองคู่กับคุณ คนคนนี้เขาบอกว่าจะอยู่กับคุณไปจนแก่เฒ่า เลือกแล้วนะ ที่จะครองรักครองคู่กับคุณ แล้วคุณล่ะนะคะเลือกที่จะครองรักครองคู่ไปกับเขาไหมพลังงานของการนะคะกลับมาเนี่ยพลังงานเหมือนไพ่หกถ้วยเลยรักเก่ากลับมานะคะอยากกลับมาอยากมาขอความเห็นใจนะคะอยากมาขอโอกาส อยู่กับเขารักเขาไปจนวันแก่วันเฒ่าได้ไหมอยู่ด้วยกันไปจนวันสิ้นชีวาได้ไหม <laughs> ประมาณนี้เลยนะคะหันกลับมาแน่นอนการกลับมาในครั้งนี้ของเขาเขาเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น กลับมาเพื่อ support แล้วก็ดูแลคุณอะไรที่เขาไม่ให้คุณคนนี้เขาก็อยากให้คุณนะการช่วยเหลือกันการแบ่งปันบางสิ่งบางอย่างมีของขวัญกลับมาให้คุณด้วยอ่ะมีของขวัญดีๆจะมามอบให้คุณอยากให้คุณได้ว้าวอ่ะพลังงานของเขามันเป็น10เหรียญมีความมั่นคงที่แม่หมอบอกอาจจะทำอะไรสำเร็จอาจได้รับมรดกตกทอดอะไรมานะความสำเร็จนี้เขาอยากมามอบให้กับคุณด้วยนะมีของขวัญแทนใจค่ะมีสิ่งมาให้พลังงานนี้ค่อนข้างดีนะคะพลังงานของคนตีสองนะ <laughs> คุณจะไว้ใจเขาได้ไหมนะคะเมื่อก่อนเขาอาจจะพูดไม่พูดความจริงกับคุณหมดอะเนาะตีสองหน้าแต่บางครั้งเขาก็บอกว่าการกลับมาครั้งเนี้ยเขาเดาใจคุณไม่ถูกนะไม่รู้คุณจะทำยังไงคุณเป็นคนที่อ่านใจยากอะเหมือนบางทีคุณก็ยิ้มให้เขาแต่คุณไม่ได้สนใจเขาบางทีคุณก็ดูดีเหมือนคุณดูสนใจเหมือนคุณพูดคุยแต่บางครั้งก็เหมือนคุณดุใส่เขาเขาบอกว่าเขาไม่เข้าใจคุณจริงๆมีความลังเลใจค่ะนะเพราะเข้าทางคุณไม่ถูกไม่รู้จะเข้าทางไหนนะคะแต่ใดๆเลยตอนนี้เวลาเนี้ยคุณเอาชนะใจเขาได้ในทุกๆสิ่งทุกอย่างแล้วนะความปรารถนาที่จะเอามาชนะใจคุณด้วยเมื่อคุณชนะใจเขาได้แล้วเขาคนเนี้ยต้องการทำทุกอย่างเพื่อจะเอาชนะใจคุณต้องการที่จะอยู่ครองรักกับคุณทางเลือกของเขาตอนนี้ถ้าเขามีใครต้องให้เลือกมีใครต้องให้ตัดสินใจเขาหันเหมาที่คุณแล้วนะคุณเป็นที่หนึ่งมากๆในความรู้สึกของเขาคุณก็ไม่ต้องการที่จะแข่งกับใครนะแต่ความนิ่งความเป็นตัวตนของคุณนะคะความเฉิดฉายของคุณมันดึงดูดพลังงานของเขาเนาะเขาบอกว่าอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งได้ไหมนะคะต้องการเริ่มต้นต้องการสร้างครอบครัวต้องการฟื้นฟูนะคะความรักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งต้องการการจุดประกายความรักความฝันนะความหวานชื่นกับคุณอีกครั้งหนึ่งมันลืมไม่ได้จริงๆนะคนคนนี้นะคะเขาขอเริ่มต้นใหม่กับคุณนั่นแหละแล้วคุณล่ะให้โอกาสเขาไหมหรือคุณให้โอกาสคนอื่นไปแล้วเขายังมีความสับสนมีความระแวงนะถ้าเขาอยู่ดีๆกลับมาพูดกับคุณอย่างเงี้ยเริ่มต้นใหม่กับเขาเถอะนะคะให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งเถอะคุณจะตอบเขายังไงเนี่ยมันสร้างความลังเลนะคนคนนี้ไม่ได้อยากเขาไม่ได้อยากได้ยินคำปฏิเสธนะเขาอยากได้ยินคำตอบรับอยาก